สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present งานบทที่ 2 เรื่องกลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับความหมายนะคะ การสื่อสารการตลาดหมายถึงกระบวนการการนำเสนอสิ่งเร้าจำนวนหนึ่งที่ถูกบูรณาการเข้าด้วยกันแก่ตลาด ด้วยความตั้งใจที่จะกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองตามที่ต้องการ สร้างช่องทางที่จะรับตีความและกระทำอะไรบางอย่างต่อสารที่ได้จากการตลาด เพื่อปรับเปลี่ยนสารของบริษัทและมองหาโอกาสทางการสื่อสารใหม่ๆ การสื่อสารการตลาดอาจจะหมายถึงเทคนิคทางการตลาดที่มุ่งไปยังกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมีอิทธิพลต่อเจตคติและพฤติกรรมของผู้บริโภคกลุ่มนั้นๆ โดยเครื่องมือการสื่อสารทางการตลาดนะคะ จะมีดังนี้ 1 คือการโฆษณาหรือ advertising หมายถึงการสื่อสารผ่านสื่อสาธารณะ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารการจูงใจหรือซื้อซ้ำ เพื่อตอกย้ำเกี่ยวกับสินค้าและบริการ โดยผู้ส่งสารต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเผยแพร่ เช่นสื่อสาธารณะ Mass Media เข้าถึงคนได้จำนวนมาก เป็น one way communication 2 คือการส่งเสริมการตลาดหรือ Sales Promotion หมายถึงกิจกรรมการตลาดที่กระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนพฤติกรรม ทำการตัดสินใจซื้อในระยะเวลาอันสั้น หรือในปริมาณที่มากขึ้น โดยต้องมีการกำหนดช่วงเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมนั้นไว้ใช้กับสินค้าที่เสื่อมความนิยม เพื่อกระตุ้นให้เกิดการซื้อในระยะเวลาอันสั้น 3. การขายโดยพนักงานขายหรือ Personal Selling คือการสื่อสารการตลาดแบบบุคคลต่อบุคคล หรือเรียกว่าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย โดยผู้ขายจะให้ข้อมูลกับผู้ซื้อ และพยายามมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของอีกฝ่าย เป็นการสื่อสารการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด สามารถยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับผู้บริโภครายบุคคลได้ โต้ตอบได้ทันที เป็น two way communication มีข้อจำกัดคือ เวลาและต้นทุน 4. การตลาดทางตรง หรือ Direct Marketing หรือ Direct Marketing หมายถึงการสื่อสารทางการตลาดที่ตรงไปยังกลุ่มเป้าหมายเป็นรายบุคคล เป็นการสื่อสารแบบสองทาง โดยใช้ช่องทางที่กลุ่มเป้าหมายสามารถติดต่อสื่อสารกลับมาได้ ใช้เทคโนโลยีมาเป็นช่องทางติดต่อสื่อสาร ซึ่งแบบนี้เรียกว่าเป็นแบบ two-way communication มีประสิทธิภาพคล้ายการใช้พนักงานขาย แต่มีต้นทุนที่ต่ำกว่า ปัจจุบันจึงนิยมใช้ 5. การสนับสนุนกิจกรรม หรือ Sponsorship หมายถึง การจัดกิจกรรมทางการตลาดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย การจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย Above the line หรือเท่ากับการสื่อสารการตลาดที่เผยแพร่ผ่านสื่อที่เข้าถึงคนจำนวนมาก เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ เป็นสื่อกระแสหลัก Below the line เท่ากับการสื่อสารการตลาดที่ติดต่อกับลูกค้าเป็นรายบุคคล เช่น การใช้พนักงานขาย หรือกลุ่มเป้าหมายในการสื่อสารทางการตลาด ซึ่งความหมายของ Above the line คือ การสื่อสารทางการตลาดที่เผยแพร่ผ่านสื่อที่เข้าถึงคนจำนวนมาก เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ และสื่อเป็นหลัก Below the line ความหมายคือการสื่อสารการตลาดที่ติดต่อกับลูกค้าเป็นรายบุคคล เช่น การใช้พนักงานขาย ต่อมาในเรื่องกลุ่มเป้าหมายในการสื่อสารการตลาด จะแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. กลุ่มเป้าหมายภายนอกองค์กร คือกลุ่มลูกค้าผู้ขายวัตถุดิบ พ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีก หน่วยงานภาครัฐ 2. คือกลุ่มเป้าหมายภายในองค์กร คือการสื่อสารการตลาดที่ติดต่อกับลูกค้าเป็นรายบุคคล เช่น การใช้พนักงานขาย หัวข้อต่อไปคือกลยุทธ์แบบบูรณาการ การใช้เครื่องมือการสื่อสารการตลาดให้ประสบความสำเร็จ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 อย่างคือ 1. สื่อถูกข้อมูล คือเนื้อหาถูกต้อง 2. สื่อถูกคน คือเลือกกลุ่มเป้าหมายถูกต้อง 3. ใช้ถูกแหล่ง คือใช้ช่องทางการสื่อสารถูกต้อง 4. สื่อถูกเวลา คือเลือกเวลาการเผยแพร่ถูกต้อง และนี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปกระบวนการสื่อสารทางการตลาด หน้าที่ของนักการตลาดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาด คือ 1. การระบุปัญหาหรือโอกาส คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาด เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการทำการตลาด SWOT แบ่งออกเป็นสภาพแวดล้อมภายใน สามารถควบคุมเปลี่ยนแปลงได้ เท่ากับจุดแข็งหรือ strength และจุดอ่อนหรือ weakness สภาพแวดล้อมภายนอกไม่สามารถควบคุมเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือโอกาสกับอุปสรรค หรือ opportunity กับ threats การกำหนดวัตถุประสงค์การสื่อสารทางการตลาด แบ่งออกเป็นสองแบบคือ 1 เพื่อสื่อข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าหรือตราสินค้าไปยังกลุ่มเป้าหมาย 2 เพื่อเปลี่ยนลักษณะทัศนคติหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคเป้าหมาย ต่อไปจะเป็นเรื่องการเลือกผู้รับสารเป้าหมาย คือการระบุกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการสื่อสารการตลาด เช่น ต้องระบุอายุได้ รายได้ การศึกษา พฤติกรรม เพื่อนำไปพัฒนาการสื่อสารการตลาดให้ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมาย หรือว่า Target Market คือกลุ่มเป้าหมายสามารถมีเป้าหมายได้หลายกลุ่ม Target Audience เป็นการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงในการสื่อสารการตลาด ต่อไปจะเป็นเรื่องการสร้างสรรค์ คือข่าวสารหรือ Message ที่ต้องการนำเสนอ นักการตลาดต้องทำงานร่วมกับบริษัทโฆษณาในการพัฒนาข่าวสาร มีสองแบบคือ 1 แบบ verbal คือคำพูดหรือภาพเขียน 2 คือ non-verbal คือสัญลักษณ์ เป็นต้น ต่อมาคือเรื่องการเลือกใช้สื่อ การเลือกสื่อที่จะใช้ในการเผยแพร่ให้เหมาะสม จำเป็นจะต้องบูรณาการใช้สื่อต่างๆร่วมกัน ต่อไปคือการตั้งงบประมาณ แบ่งออกเป็น 4 แนวทางคือ 1. การตั้งคำถาม การตั้งตามยอดขายในอดีต หรือ relation to sales 2. การกำหนดตามคู่แข่ง หรือ relation to competition 3. การกำหนดตามเงินทุนที่มีอยู่ หรือ all available funds 4. การกำหนดตามวัตถุประสงค์และงาน หรือ objective and task ซึ่ง objective and task จะเป็นแบ่งแนวที่ใช้และนิยมมากที่สุดในการเลือก กำหนดวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร กำหนดกิจกรรม เครื่องมือที่จะใช้บรรลุวัตถุประสงค์นั้น ประเมินค่าใช้จ่ายของแต่ละกิจกรรม รวบรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นงบประมาณการสื่อสารการตลาด ต่อไปคือการนำแผนไปปฏิบัติ คือมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบงานและติดตามดำเนินงาน การประเมินผล คือการดูผลลัพธ์ว่าบรรลุเป้าหมายตามที่วางแผนไว้หรือไม่ การระบุปัญหาหรือโอกาส คือการเริ่มต้นวางแผนการสื่อสารการตลาด จำเป็นจะต้องมีพิจารณา ปัญหาและโอกาสของสินค้า เช่น สินค้าราคาแพงไป อาจจะทำให้ผู้บริโภคมองซื้อยาก ต้องสร้างภาพลักษณ์คุณค่า value ที่สูงพอที่จะเหมาะสมกับราคา ถ้าสินค้าถูกไป แม้จะเข้าถึงง่าย แต่ผู้บริโภคอาจสงสัยคุณภาพ ต้องใช้กลยุทธ์สร้างความน่าเชื่อถือ และแบรนด์อิมเมจให้แข็งแรง การกำหนดวัตถุประสงค์ หรือ Setting Objective Service 1 วัตถุประสงค์การสื่อสารต้องชัดเจน สามารถอ้างอิงโมเดลที่ช่วยกำหนดแนวทางได้ เช่น AIDA Model ดึงดูดความสนใจ Attention สร้างความสนใจ Interest กระตุ้นความต้องการ Desire กระตุ้นการตัดสินใจซื้อหรือ Action 2 คือ Hierarchy of Effect Model คือผู้บริโภคค่อยๆผ่านขั้นตอนจากการรับรู้ส่งต่อไปยังความเข้าใจและทัศนคติ และความตั้งใจซื้อ จนไปถึงการซื้อจริงเป็นต้น Innovation Adoption Model อธิบายขั้นตอนการยอมรับนวัตกรรมตั้งแต่การรับรู้ ไปความสนใจ ไปการทดลองใช้ และไปจนถึงการยอมรับหรือปฏิเสธ 4. Information Processing Model เน้นกระบวนการที่ผู้บริโภคใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ เช่นการรับสาร ไปยังการทำความเข้าใจ ไปยังการจดจำ และจบที่การตอบสนอง การเลือกผู้รับสารเป้าหมาย Selecting Target Audience Receiver Facilities 1 คือ Target Market หรือตลาดเป้าหมาย กลุ่มผู้บริโภคที่มีความต้องการและพฤติกรรมการซื้อที่ตรงกับสินค้า Facility 2 คือ Target Audience หรือผู้รับสารเป้าหมาย กลุ่มคนที่แบรนด์ต้องการสื่อสารถึงอาจกว้างกว่าหรือต่างจากผู้ซื้อจริง เช่น ผู้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อ ครอบครัว เพื่อน หรือสังคมออนไลน์ ตัวอย่างดังนี้นะคะ การเลือกสื่อ ต่อไปคือการนำแผนไปปฏิบัติหรือ Implementation Service 2 คือ เมื่อมีการวางแผนการสื่อสารการตลาดแล้ว ขั้นตอนสำคัญต่อมาคือ การนำแผนไปใช้จริง โดยมีองค์ประกอบหลักดังนี้ 1 การตัดสินใจทุกเรื่องที่กล่าวถึงในแผน เช่น การเลือกสื่อ งบประมาณ ระยะเวลา และวิธีการดำเนินงาน ต้องมีความชัดเจนและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ 2. การมอบหมายผู้รับผิดชอบ ระบุทีมงานหรือบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละส่วนของแผน เช่น ฝ่ายโฆษณา ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายดิจิทัล เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบและลดความซ้ำซ้อน 3. การติดตามว่าดำเนินงานประสบความสำเร็จหรือไม่ มีการตรวจสอบผลงานตามตัวชี้วัด หรือเรียกว่า KPL ขออภัยค่ะ KPI เช่น ยอดขาย การรับรู้แบรนด์ การมีส่วนร่วมในสื่อสังคมออนไลน์ หากไม่เป็นไปตามเป้า ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขทันที สำหรับวันนี้ขอจบการพรีเซนต์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ